เจอแล้ว
ดาก้าถูกลักพาตัวเนี่ย ไปช่วยดาก้ากับฮาริส
ถูกถูกจ้าร้อยเดียวจ้าเร็วเร็วมาซื้อกันหน่อยเร็วหมวกกระเป๋าถุงเท้าทุกอย่างร้อยหนึ่งเลยจ้าร้อยหนึ่งจ้าเร็วมาดูเลยกระเป๋าจ้าหมวกนะจ้า สวัสดีค่ะ
ขายยังไงบ้างครับเนี่ย คุณได้ทำการหลอกเด็กให้เติมเงินเดี๋ยว
ไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันก่อน ก็สวยดีนะเนี่ยราคาลดได้อีกไหมครับเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้แว่นมันไม่มีเลนส์เนี่ยแล้วคุณใส่มาทำไมครับเนี่ย
ก็ ก็แฟชั่นนะคะก็นึกว่าจำกันได้ตกใจหมดเลย
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมแว่นไม่มีเลนส์แล้วก็ตกลงหมวกลดให้ผมได้ไหมครับเนี่ย
เอ่อลดไม่ได้แล้วค่ะร้อยหนึ่งจะให้ลดอีกเหรอพี่
อ๋องั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาดูใหม่วันหลังดีกว่าขอบคุณครับ
เฮ้ยวันนี้ขายได้แค่ร้อยเดียวเองอ่าทำไงดีอ่ะก็จะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าวล่ะเนี่ย
โอ้ไปเลยไปเลยโอ้โหโอ้โห
เอาตังค์จากไหนมาให้คืนเรา
มาเร็ว
คิดแผนออกแล้ว ต้องขอบคุณทรงผมหน้าม้าฉันนะเนี่ยที่ทำให้คิดอะไรแบบนี้ได้ <laughs>
เท่าไหร่ครับ
อุ้ย ร้อยเดียวจ้า
เออ ขอดูได้ไหมครับ
ดูได้เลยจ้าดูได้เลยนะจ้า
อ๋อเปล่าครับ ผมหมายถึงขอดูทรงผมหน้าม้าพี่อ่ะ แปลกดี
แซวอะไรไม่แซวมาแซวทรงผมหน้าม้าหนู เมื่อวานยังเห็นเด็กแสบสองคนนั้นอยู่แถวนี้นี่นะ ไหนนะ
ฮาริสอยากถ่ายรูปไหม เอาเลย โอเค เฮ้เซฟตาก้าหิวอ่ะซื้อไอติมกินกันไหมได้ดูตังค์ก่อน
เจอแล้วเจอแล้ว จอด ฉันบอกให้จอดไงล่ะ ขับรถยังไงของเธอเนี่ยหืถ้าหน้ามาฉันแตกอะทำไง
ขอโทษครับนาย ผมตกใจเสียงนายเนี่ย
ดีหน้ามาไม่แตก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ช่วยด้วย
แม่ จับง่ายกว่าที่คิดอีกแฮะ ไงจ้าเด็กน้อยจำพี่ได้เปล่า
อ๋อ ก็ไอคนที่มันหลอกเติมเกมน้องไง โอ้จำได้แล้ว
อ๋อยศเสียงดังยศ ก็ยังดีนะที่จำกันได้จะได้คุยกันได้ง่ายๆหน่อย
ใครอยากคุยกับพี่อ่ะ
ไม่ได้ถามนี่คือคำสั่งฟัง ฉันว่าพวกเธอต้องหาเงินให้ฉันได้มากแน่ๆเลย แต่ก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูน่าสงสารกว่านี้หน่อย
เอ๊ะดาก้าเขายังไม่โทรมาเลยนี่ว่าเลิกเรียนแล้ว ปกติหลังเลิกเรียนเนี่ยดาก้าเขาจะโทรมาแล้วก็บอกว่ากำลังจะกลับบ้านนะ เอ๊ะแต่ดูในบ้านก็ไม่มีใครอยู่ไฟก็ปิดอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวลองโทรหาดาก้าดูซิว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้วฉันเขารู้ว่านี่คือไอโม่เขาต้องเอาไปแน่ แดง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 
ไม่ได้พาไปสวนสนุก happy อะไรกันขนาดเนี้ยฮะ
เอ๊ะทำไมไม่รับสายเนี่ย เดี๋ยวเปิด location ของดาก้าดูดีกว่า เอ๊ะตอนนี้ location ดาก้าอยู่ที่โรงเรียนนี่ แล้วก็ไม่รับสายด้วยอย่างนี้เดี๋ยวขับรถไปรับเลยดีกว่า
มาถูกทางปะเนี่ย
ก็มาถูกทางแล้วนะเนี่ย
ทำไมมันนานจัง
นายติดต่อพ่อหรือแม่นายได้ไหม พี่โจรอยู่จะติดต่อยังไง เราจัดการเองนายเตรียมอัดเสียงส่งให้กับพ่อแม่นายนะ โอเค let's do it หิวอ่ะหิวหิวอ่ะหิว หิว ผมโดนมัดอยู่แล้วผมจะแกะยังไงอ่ะ
เรื่องมากเลย
หิวหิว หิว หิว พ่อครับผมกับพาลิสโดนลักพาตัวมาครับเธอมีทางช่วยพวกผมด้วยนะครับหิว หิว
ลำไย เงียบซะดิ
เฮ้ดาก้าไม่รับโทรศัพท์อีกแล้วเนี่ย อืมที่โรงเรียนไม่อยู่เดี๋ยวลองดู location กันดีกว่า เฮ้ยดาก้าไม่อยู่ในโรงเรียนแล้วนี่ ข้อความมาจากดาก้า
พ่อครับดาก้ากับลิศโดนลักพาตัวนะครับช่วยพวกผมด้วยนะครับ
อะไรนะดาก้าถูกลักพาตัวเนี่ยสงสัยต้องรีบโทรหาตำรวจละ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณตำรวจเนี่ยดาก้าเขาถูกลักพาตัวไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อครับแล้วก็โดนลักพาตัวที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนครับผม
โอเคครับแล้วตอนนี้คุณพ่อเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมรออยู่ที่โรงเรียนนะฮะรีบๆมาเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปทันทีนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
เดินดีๆสิ โอ้ยอยากให้กระโดดทับอีกไหม เดินดีๆ โอ้ย มีอะไร ตกลงมีอะไร มีอะไรฮะ จิ้มเอวทำไม ตกลงมีอะไรเนี่ย ตกลงมีอะไร
เชือกรองเท้าหลุดครับ
เอ้า ไป
อ้าวตุย
อ้าวพ่อหลุยส์ครับสวัสดีครับ
เออตุยหวัดดีเมื่อกี้ดาก้าเขาส่งข้อความมาบอกว่าถูกลักพาตัวตุยเห็นดาก้าบ้างไหม
ไม่เห็นครับอ้าวแล้วโดนจับอีกแล้วเหรอครับ
เออโดนจับลักพาตัวไม่รู้ใครเนี่ยพ่อเดินหาทั่วโรงเรียนแล้วก็โทรไปไม่รับแต่ส่งข้อความเสียงมาทำไงดีอะตุย
คราวที่แล้วผมได้ยินมาว่าที่แล้วก็โดนจับตัวไปครั้งที่แล้วมีหุ่นยนต์มาช่วยอะครับ
จับไว้อยากช่วยเข้ามาเองเด็ก
ช่วยดาก้าหน่อยดิ
ครับอ๋อตอนที่โดนรุ่นพี่จับใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ตุ๋ยรู้ไหมว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
รู้ครับแต่แบตมันไม่มีแล้วนะครับมันพังแล้วครับ
เออเดี๋ยวตุ๋ยพาพ่อไปดูก่อนเผื่อจะซ่อมได้ไป
นี่ครับพ่อหลุยหุ่นยนต์อี
อีอะไรเนี่ย
สามแปดศูนย์ครับ
อะไรนะอีอะไรนะ
อี สามแปดศูนย์ครับ
อ๋อเหรอเออพ่อหลุยมีไอเดียที่หลังรถเนี่ยมันมีที่จ้ำรถที่สามารถชาร์จแบตได้แล้วก็มีเครื่องลบความจำของดาก้าในนั้นอ่ะมันมีแบตเตอรี่เดี๋ยวลองเอามาจ้ำอันนี้ดูไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวตุ๋ยอ่ะเฝ้าหุ่นยนต์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมา
อ้าวสวัสดีครับผู้ปกครองอันนี้กำลังจะเอานี่ไปทำอะไรครับ
เอ้า พี่นิวพี่นิวเมื่อกี้ดาก้าเขาถูกลักพาตัวแล้วเห็นมีน้องนักเรียนอ่ะบอกว่ามีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งสามารถตามตัวดาก้าได้แต่ตอนนี้แบตมันหมด
ครับผม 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 อ๋อ
ผมก็เลยต้องเอาแบตเตอรี่ในรถเนี่ยมาเสียบกับไอ้เครื่องเนี้ยซึ่งมีแบตอ่ะไปชาร์จกับหุ่นยนต์
ครับผม โอเคงั้นเรารีบไปกันดีกว่าครับไป
ไป อ่ะตุยหยิบ
ครับ
ตุยแท่นชาร์จของหุ่นอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของเอวครับ
เออเสียบตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับใช่ครับ
ได้ โอเคทุกคนหลบมาหลบมาหลบมานั่งนั่งโอเคนะเดี๋ยวมันจะมีแรงชาร์จนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผม อี สามแปดศูนย์
เฮ้ยทุกคนมันติดแล้ว
ถอดก่อนถอดก่อน อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาครับ ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ
ดาก้าส่งข้อความมาเป็นรูปคนร้ายกับสถานที่ผมขอเปิดดู location ของไอโม่ก่อนนะว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน
ได้ครับ
นี่ตุยอยู่ตรงนี้
ตุ๋ยใช่ไหมตรงนี้ไหม
น่าจะใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันเถอะอ่ะเดี๋ยวเราตั้งโปรแกรมของหุ่นยนต์ไว้ก่อนนะฟังโปรแกรมนะไปช่วยดาก้ากับฮาริส
ตามหาดาก้ากับฮาริส
นี่นะครับตึกเนี้ยที่ดาก้าเขาส่งรูปมา
เฮ้ยใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วก็โจรเนี่ยก็เป็นคนที่มีผมสีทองทองครับ ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้ครับผม
ซื้อมาจากไหน
ออนไลน์แล้วคุณก็ไม่ทำตามข้อตกลง
เฮ้ยคุณตำรวจนั่นไงโจร
เฮ้ยใช่ด้วย
เนี่ยใช่ผมต้องทองใช่เลย
เอาแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวคุณตำรวจกับ อี สามแปดศูนย์น่ะตามโจรไปเดี๋ยวผมไปหาดาก้าเองครับ
ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
เฮ้ย เสียงดาก้าดาก้า
หยุดก่อน
อ้าวทำไมแกไม่หนีแล้วล่ะ
ก็ไม่ได้คิดจะหนีล่อมาแถวเนี้ยรู้จักปะ
แกรออยู่นี่แหละฉันจัดการเอง
ดาก้าฮาริสดาก้าอยู่ไหมครับดาก้า
โ
เอ้านี่ดาก้าเปล่า ดาก้าขึ้นมาดิมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ฮาริสฮาริสตื่น
ตื่น ทำไมทำไมดาก้าหน้าตาอย่างเงี้ย ขอดูหน้าดาก้าหน่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะดาก้า
ไม่รู้อะครับ
นี่เขาเอาวิกใส่ดาก้าเหรอแล้วนี่ฮาริสฮาริสก็ใส่วิกออกมาเดี๋ยวนี้เลย ทำไมเขาจับดาก้ากับฮาริสใส่วิกอย่างเงี้ยแล้วทำไมหน้ามอมแมมอย่างเงี้ยเขาทำอะไรดาก้ากับฮาริสอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะเอาดาก้ากับฮาริสไปขายพวงมาลัยอะครับ
อ๋อไม่น่ามันมีพวงมาลัยวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพวกเรารีบไปเหอะเดี๋ยวมันกลับมาไป Let's go
เสร็จไปอีกหนึ่ง
เฮ้ยบ้าหน้าม้าแตก
หน้ามาหน้ามาฉันแตก หน้ามา
ส่วนแกรีบไปช่วยเด็กๆเดี๋ยวนี้เลยไปให้ไวเลยวิ่ง เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง แกคิดยังไงมาเป็นโจรลักพาตัวเด็กฮะแกไม่กลัวกฎหมายบ้างเลยหรือไงหึ
โอ้สอนอนี้มีพี่คนเดียวอ่ะเนี่ยโอ้ย
เหนื่อยกันไหมลูก
ครับ
โอ้คราวหน้าเนี่ยต้องระวังตัวมากๆกันนะตอนที่ถูกลักพาตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่ครับ
โอเคครับดาก้า
โชคดีมากเลยนะครับที่ผมมีไอโม
โอ้ไอโม่ช่วยไว้
ใช่ครับผมซ่อนอยู่ไว้ตรงนี้
ดีมากเลยครับดาก้าไปฮาริสดาก้ากลับบ้านกัน
แค่ เฮ้ย อีสามแปดศูนย์
อีสามแปด
ดีใจนะที่พวกนายปลอดภัย
โอ้ไปอีสามแปดศูนย์ไป
Yes
แป๊บนึงเอาไปเอาไปเอา
ยาย
Hey guys
ครับดิ
แต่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 ออกมาคุยออกมา
ออกมาโยกออกมา โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
บรรยากาศ เฮ้ยฮาริสใครรู้ไหม ฮาริส
โอ๊ยขอโทษครับไม่ตรงตำแหน่ง <laughs> ขออีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย ทำไมเรา หลอกเติมเกมเราไง I don't know what to say. ก็คนที่มันหลอกเติมเกมเราไง
ลืม
อ๋อ
โชว์ใหม่ค่ะ มันหลุดอ่ะ
รัดคอ
You guys
ลืม
ไม่ได้ถาม
โอเค
คุยเก่งคุยเก่ง
ขอบคุณครับ
กลัวละแอคเอามือลง
โอ้ยเสียงดังเงียบ โอ้ย
แดง แดงแดงแดง แดงแดงแดง
ไม่ได้พาพุบ
Action ติดต่อแย่
โต้
ติ๊กตอกติดต่อติดต่อครับ
ติ๊กต็อกพี่โจนอยู่จะติดต่อยังไง โอเค let's do it
ลืมถูกไหม
ผมโดนมัดอยู่แล้วผมจะแกะ
ผมเดินมันเดินเดินเดิน
ฮาริยิ้ม
ยิ้มทำไมมามาอยากโดนสับคออีกเหรอไม่ลืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีอะไร ขำทำไมเล่าโอเค it's take like five hours already. Really?
อ้าวตุยหวัดดี นี่ไม่นักผมอ่ะ
อ้าว
เราต้องทำเป็นแบบวู้
สรุปผมชักตาย
ลืม ตามหาดาก้า
กับฮาริส
อ้าวทำไมไม่หนีเหรอล่ะหนีเหรอล่ะหนีเหรอล่ะ ไม่หลุด
ดาก้าฮาริสอยู่ไหมครับ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย